ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าประการนี้ ห้าประการเป็นไฉน คือ สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็จะพึงเห็นสัทธินทรีย์ในธรรมะไหนเล่า ในโสตาปัตติยังคะสี่ พึงเห็นสัทธินทรีย์ในธรรมะนี้ ก็จะพึงเห็นวิริยินทรีย์ ในธรรมะไหนเล่า ในสัมมัปปธานสี่ พึงเห็นวิริยินทรีย์ในธรรมะนี้ ก็จะพึงเห็นสตินทรีย์ ในธรรมะไหนเล่า ในสติปัฏฐานสี่ พึงเห็นสตินทรีย์ในธรรมะนี้ ก็จะพึงเห็นสมาธินทรีย์ ในธรรมะไหนเล่า ในฌานสี่ พึงเห็นสมาธินทรีย์ในธรรมะนี้ ก็จะพึงเห็น ปัญญินทรีย์ ในธรรมะไหนเล่า ในอริยสัจสี่ พึงเห็นปัญญินทรีย์ในธรรมะนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าประการนี้แล